กสทช.ประกาศแนวทางการออกอากาศรายการโทรทัศน์ในการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงการปรับปรุงและความเหมาะสมที่ต้องมีในการออกอากาศรายการ การเสด็จสวรรคตของพระราชินีนาถการแสดงความไว้อาลัยและความเคารพ สำนักงานกสทประกาศแนวทางการออกอากาศรายการโทรทัศน์ในการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นการแสดงความไว้อาลัยและความเคารพต่อพระราชินีนาถที่เกี่ยวข้องกับการจัดการพระศพ และพระราชพิธีต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ นายไตรรัตน์วิริยศิริกุลผู้รักษาการแทนเลขาธิการกสทช.กล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ตามราชประเพณีและให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกข์ถวายในช่วงหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไป แนวทางการออกอากาศรายการโทรทัศน์ในการเสด็จสวรรคต การเชื่อมโยงสัญญาณสำหรับการถ่ายทอดสดพระราชพิธีต่างๆจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ต้องให้ทุกสถานีเชื่อมโยงสัญญาณในทันทีเพื่อให้ผู้ชมทั่วประเทศสามารถเข้าถึงข่าวสารและพระราชพิธีได้อย่างสะดวก การออกอากาศรายการสถานีโทรทัศน์ต้องนำเอารายการปกติมาออกอากาศแต่ต้องให้ความนึกถึงความเหมาะสมของรายการในแต่ละช่วงเวลาเพื่อปรับบรรยากาศและความรู้สึกของประชาชนให้เหมาะสม สองจุดหนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถออกอากาศรายการที่เหมาะสมสำหรับปฐมวัย ปัก สำหรับเด็ก ดัก รายการทั่วไป ทอ และสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป น สิบสาม ได้แต่ต้องหลีกเลี่ยงเนื้อหาที่มีลักษณะตลก เฮฮา ความรุนแรง เรื่องทางเพศ การใช้ถ้อยคำหยาบคาย สองจุดสอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถออกอากาศรายการที่เหมาะสมสำหรับปฐมวัย ปัก สำหรับเด็ก ดัก รายการทั่วไป ทอ และสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป น สิบสาม และสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป น สิบแปด ได้โดยต้องพิจารณาเนื้อหาที่เหมาะสม และหลีกเลี่ยงเนื้อหาที่มีความรื่นเริง เฮฮา ความรุนแรง เรื่องทางเพศ การใช้ถ้อยคำหยาบคาย สองจุดสาม รายการเฉพาะไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ชะเศร้าขอให้ออกอากาศหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อประกอบกับบรรยากาศและความเหมาะสมในการออกอากาศ กรณีข่าวในพระราชสำนัก ผู้ประกาศข่าวต้องแต่งกายโทนสีดำ ขาว เน้นสีดำ สุภาพ และทรงผมสุภาพเรียบร้อยตลอดจนปรับโทนสีของรายการและองค์ประกอบให้เป็นโทนสีดำ ขาวเป็นระยะเวลาหนึ่งปีตามประกาศสำนักพระราชวัง การแต่งกายของพิธีกร ผู้ดำเนินรายการ และผู้ประกาศ ต้องอยู่ในโทนสีดำ ขาว เน้นสีดำ สุภาพ ทรงผมควรเรียบร้อย ซึ่งสำรวมถึงสีหน้า ท่าทาง กิริยา และวาจาต้องสำรวมเข้ากันอย่างเหมาะสมตามความเหมาะสมของรายการแต่ละรายการ การปรับโทนสีของรายการและองค์ประกอบฉาก ต้องลดโทนสีเพื่อแสดงถึงการถวายความอาลัยรวมถึงเนื้อหา และรายการที่นำมาจากต่างประเทศ ซึ่งต้องปรับปรุงให้เหมาะสมกับบรรยากาศในการเสด็จสวรรคต การปรับโทนสีของตราสัญลักษณ์สถานี โลโก้เศร้าควรปรับโทนสีเป็นขาวดำเมื่อมีการกำหนดตราสัญลักษณ์งานพระราชพิธีต้องให้ตราสัญลักษณ์งานพระราชพิธีอยู่มุมบนขวาของจอและปรับตราสัญลักษณ์สถานี โลโก้อยู่มุมล่างขวาของจอ การออกอากาศโฆษณาต้องเป็นไปตามแนวทางการออกอากาศเนื้อหารายการตามข้อ สองถึงห้า ซึ่งเป็นการประกอบกับบรรยากาศและความเหมาะสมในการเสด็จสวรรคต ในระยะเริ่มแรก หากมีความจำเป็นและไม่สามารถปฏิบัติตามข้อ สองถึงสี่ ได้ก็สามารถออกอากาศ โดยมีองค์ประกอบฉากและเนื้อหารายการตามปกติแต่ต้องให้ขึ้นถ้อยคำว่า บันทึกเทปก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงถึงการปฏิบัติตามแนวทางในการเสด็จสวรรคต แนวทางการปฏิบัติต่อไป เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถปฏิบัติตามแนวทางได้อย่างรวดเร็ว และเพื่อประสานงาน ให้เป็นระบบกสทช.ขอให้ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียง และกิจการโทรทัศน์ดำเนินการตามแนวปฏิบัติที่กำหนดไว้และจะแจ้งเปลี่ยนแปลงแนวปฏิบัติให้ทราบ โดยทันทีหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ คำถามสำหรับความคิดเห็นและความเห็นต่างๆ คุณคิดว่าการปรับปรุงแนวทางการออกอากาศรายการโทรทัศน์นี้ จะมีผลต่อการเสริมสร้างความเหมาะสม และความเคารพในการเสด็จสวรรคตอย่างไรบ้าง คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อการปรับโทนสีของรายการและตราสัญลักษณ์สถานีเพื่อแสดงถึงการถวายความอาลัยในการเสด็จสวรรคตหรือไม่ คุณคิดว่าการปฏิบัติตามแนวทางนี้จะมีผลต่อการสื่อสารและการออกอากาศรายการโทรทัศน์ในช่วงนี้อย่างไรบ้าง อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นและความเห็นต่างๆของคุณในการปฏิบัติตามแนวทางนี้ เพื่อให้เราได้รับความเห็นชอบ และเสนอแนวทางเพิ่มเติมในอนาคต